หมูที่แม่ นี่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  เอาเหนียวหมูแม่ซื้อมาผิดอีก ซื้อเป็นข้าวเหนียวดำมาอีก นั่งลงเดี๋ยวหล่น นั่ง เอาแมม แมงวันมาแล้ว อย่ามากินของนับตังเลยแมงวัน นั่ง นั่งกินข้าวก่อน มันเป็นข้าวเหนียวนะ ไม่กินข้าวเหนียวอย่างเงี้ยแม่ซื้อมาผิด แม่นึกว่าข้าวเหนียวสีขาว แม่ไม่ได้ดู แม่รีบ
ป๊าป๊าทำไม
อาถ่ายรูปก็ เฮ้ยตาย
จิ้วเลย หนาเนี่ย
ฮะ
เป็นหมานี่
แขนฟ้าขาด
เป็นหมาจ้า
แขนฟ้าขาด
อะ อะไรนะ
อ้ำใช้แบตสว่าง แบตสว่างเป็น power bank อ่ะ
อ๋อ เราจะใช้แบตไอ แบตโดนอะ ชาร์จไม่เข้าเขาแบตไอเขาแบงค์ชาร์จมา
ดู ตังดู ตังดูใครเดินใครเดิน ใครเดิน แม่เดิน ดัชมิล อร่อย สดชื่น
ป๊าป๊าเจ๊
แกไหนลูก อันนี้น้องกินนี่ อันดูนี่ ต้องใส่
โอ้ย ดูแล้วมันเหนื่อยหกหมดแล้ว
ป๋ากินแล้ว ป๋ากินแล้วนะ
ได้
ของน้องอยู่นั่นของน้องอยู่นั่น
ได้ ตรงอยู่นั่น
ของน้องอยู่นั่นนี่ของป๋า
ตรงป๊า ตรงแม่
ครับ
มองป๊า แม่
ไอวิวทรงมันได้เว้ย ทรงมันได้เว้ยวิวทรงมันได้เว้ย
พี่เอก
อ้าว
มาเอกมา คนละถ้วย
ข้างบนเรียกน้องเลย
ฮะ
ดูน้ำมันแค่มันก็เย็นแล้วอ่ะ
กินก่อนเด้อวิถีแม่ลูกอ่อน
แม่
เอาเลย
แม่
เนี่ยเอกเห็นไหม
โอ้โห โอ้โหเก่งเว้ย อืม เก่ง ตังเก่ง
เยี่ยมเยี่ยม
เก่งมากเก่ง
เออน้องมันติดเตาเดี๋ยวฝากอ้ำยากชิ้นหนึ่งก็ได้เธอ
กินนะ
ย่างอะไร
ไว้โปะสลัดเธอไง
สเต็กเหรอ
เออหมูหมูบางๆเอง
ย่างดิเอาติดแล้วกูหุงข้าวอยู่
เออ
มาดิ
ผัดกะเพราทิ้งมาสรุป
อุ่นนิกอุ่นอุ่น
อย่าทิ้งนะกินได้ค่ะผัดรวมๆรวมๆอ่ะเสียดาย
เออ อุ่นได้ทำเป็นกะเพราคุกอ่ะ
เออผัดยังทำยัง
ยัง กูหุงข้าวอยู่ไง
แม่
เอออย่าทิ้งเด้อ
แม่
โอ้ใจเย็นๆ แม่ป้อนไม่ทัน
อ้าวเก่ง
แม่เหมือนมัน
เออแม่ปรบมือ เยี่ยม
น้ำอย่างนี้โคตรเย็นเลย นึกถึงหมดเลย รู้จัก ปลาช่อน ชูสองนิ้วด้วยลูก สองนิ้วสองนิ้ว สู้ๆ
พักน่าจะได้แบกอะ
ไม้ให้แม่เดิน
ฮะ
นี่ชั้นแรกเหรอ
ยังไม่ถึงชั้นแรกเลยเนี่ยที่บอกห้าร้อยเมตรชั้นหนึ่งอ่ะ ไปอุ้มต่อ เราเต้น เต้น
ลองเต้นด้วยดิ ลงมาเต้นข้างล่างไหมใส่สูตรข้างล่างไหม เอาเอาลงมาสิเอาลงมาตรงนี้ลงมาตรงพี่เอกตรงนี้เอา ตรงนี้เอกมันให้พี่เอก นี่ยืนตรงนี้ดิตรงยืนตรงป๋านู่นเออ ไปยืนตรงป๋านู่นไปเกาะพี่เอกตรงป๋าเอ้า จ้า
หน่อยอยู่หน้าลำโพงแล้วมันนะฮะ
จ้า จ้าจ้า ติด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 ค่ะ
เลยให้บอกว่าไม่มีใครบวชแล้วมึงนะ
อืม ถ่ายตูดด้วยค่ะ
เออ สายอ่ะสายสายสายอ่ะ
ค่ะ จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า
อ่าวิ่งเล่น
ป๊าป๊า
ตาถ่ายรูปอยู่
ป๊าป๊าไปวิ่ง
ตาไปด้วยอ่ะไป
อืม เดี๋ยว
ตรงไอ้หน่วยนั่นน่ะ
อืม นับตังดู
ไม่อาบแล้วก็อาบให้นับอย่างเดียวก็ไปแล้วเราก็ช่างมันดิซักแห้งไปดิ
นับตังดู ตังดูพี่จักจันอ่ะจับนับตังดูจักพี่จักจันอ่ะดูให้กล้องดู
เหงื่อออก คุณเคยอาบอยู่
กล้องดูพี่จักจัน
เมื่อคืนมึงไม่ได้อาบใช่ปะล่ะ
เออ
เออมึงต้องอาบเพราะเมื่อคืนมึงไม่อาบ
อืมจักจัน ใช่ไหมลูก ชื่ออะไร
ใช่
จักจัน
จะจัน
กูอาบแล้วเมื่อคืน
เลย
จักจันมันหนาวไหมดูดิน้องดู นับตังดูหนาวไหมลูก ดูตาดูขยับ อืมอืม
แต่มาพ่อมันอืดแล้วมั้งน่ะ
ตัง
ตาจุน
นั่นไงเอามันอยู่กับน้ำตังเลย น้ำตังลูบมันลูบหัวมันหน่อย
เหนื่อยเก็บ
บ๊ายบาย